พา มาดูไผ่นะ เพื่อนๆไผ่กิมซุงเนาะ ไอ อันนี้ก็ปลูกไปประมาณ สองเดือนนะครับสองเดือนชุดนี้ลงไว้สองเดือน ก็ เริ่ม มีต้นแล้วมีหน่อขึ้นมาแล้ว ไผ่แต่ว่าไผ่ชุดเนี้ย ผมชำไว้นานครับ ต้นนี้ก็ออกละเริ่มออกหน่อละ นี่ครับเพื่อนๆ ก็เขาไวนะครับไผ่กิมซุงให้ผลผลิตไวมาก อันนี้ โดนเครื่องตัดหญ้าเมื่อกี้เนาะ นี่ครับ ขาดเลย อึ๊บอันนี้ต้นมัน กิ่งมัน ที่โดนนะพอดี ลืมไปว่าตรงนี้มีตอนะตัดแฉลบมันเลยโดน แฉลบตอมาโดน ไอ้ ต้นแต่ไม่เป็นไรนะครับเขาไม่ตายหรอก เดี๋ยวก็แทงใหม่ ได้ นี่ครับเพื่อนๆกำลัง เริ่มแทงเนาะ หักยอดเลยจะได้ เร่งครับเร่ง อันนี้ก็ มันจะมีแบบ ปลูกช้ำไว้นานแล้วก็เพิ่งปลูกครับปนๆกัน อันนี้ก็เป็นหน่อละ แต่ว่ามันโดนเครื่องตัดหญ้าแล้วมันมองไม่เห็นอันนี้ เนี่ยครับหญ้ามัน ที่เมื่อกี้ตัดไปก็ประมาณเนี้ย เท่าเอวเท่าท่วมหัว เพื่อนๆดูครับ หญ้า สูงนะที่ตัดเมื่อกี้ ผมปั่นเลยนะผมปั่นแหลกไปเลยครับ กองทับกันหนาทับเลย เป็นปุ๋ยอย่างดีเลย เออกอนี้ก็ แทงนะแทงหน่อ แต่ว่าเขาทิ้งนะ สองเดือนครับ เดี๋ยว เดี๋ยวไปถ่าย คลิป คลิปหน้าเดี๋ยวไปตัดหญ้าสวนตรงนู้นเดี๋ยวไปถ่าย ที่ลงประมาณสองเดือนเหมือนกันครับ ก็มีทั้งต้นเก่าต้นใหม่เนาะ เนี่ยเพื่อนๆหน่อไม้ ปลูกเพิ่มเพราะว่า มันหน่อไม้ไม่พอนะครับ ไม่พอต่อ ที่ที่เราขายเนาะลูกค้าเราซื้อตลอดแล้ว มันมันไม่พอให้เขา สามสี่กอนี้ก็เป็น ประมาณปีหนึ่งครับ โอ้ผมผมหักหักยอดเพื่อนๆ แตกหน่อเร็วได้ ได้ผลนะครับวิธีนี้ คือเลี้ยงเลี้ยงไม่ให้ต้นสูงเนาะ ส่วนชุดนี้ก็ ประมาณสามปีนะกอใหญ่เลย ไม่มีเวลาสาง แต่ว่าปีนี้แหละไอ้หมดฝนเนี่ยครับ ตั้งใจว่า เดี๋ยวจะมาสานเอา ออกให้เยอะ เดี๋ยวจะเอา เอา ไม้ไป ใช้ประโยชน์ด้วยนะครับเดี๋ยวก็ต้องคอยดูว่า จะไปใช้ประโยชน์อะไร นี่ครับเพื่อนๆนี่ผมก็เริ่มไว้นะ เนี่ย อันเนี้ยไว้ ไว้เป็นต้นแม่เนาะ ฝั่งนี้ยังยังไม่ยังไม่มีหน่อออกนะ ก็เดี๋ยว มาตัด เดี๋ยวไว้กิ่งกิ่งเดียวครับเดี๋ยวมาเอาอันเนี้ยไอ้ แขนงเนี้ย ไปไปชำเนาะไปขยายพันธุ์ต่อ เพื่อนๆดูครับใหญ่มาก กำมือหนึ่งพอดีเลยเกือบข้อมือครับ อย่างเงี้ยดีนะปลูกใหญ่ๆมันเป็น เวลา เวลาไอ้ มันออกหน่อมันออกหน่อใหญ่ไวดีครับ ได้ตัดไวนะ เนี่ยครับ ไอ้ กรณีจริงๆก็ ไม่ ถ้าไว้สูงมันจะหักเลยนะครับเนี่ยเพราะว่า ไอ้มันลอยนะแต่ว่าก็ต้องไว้ไว้ก่อนครับมันออกข้างนอก แล้วเดี๋ยวข้างในเดี๋ยวมาเอาออก งานใหญ่เลยครับเนี่ยสานกันมั่ว ต้องมีเวลานะครับไอ้เลี้ยงไผ่กิมซุงอ่ะ นี่ครับเพื่อนๆดูโอ้ น่าไปขยายเนาะ ไปชำใส่ถุงขายต้นละห้าสิบเนี่ยสบายเลยเพื่อนมันใหญ่ ชำทิ้งไว้เนาะรอให้มันออกหน่อเลยใจเย็นค่อยๆขับค่อยๆนั่น เอาแบบลูกค้าซื้อไปแล้วปลูก ห้าหกเดือนได้ตัดหน่อเลยอย่างนั้นเลย วันนี้ก็ มาถ่ายไผ่ให้ดูเนาะ รกเลยครับเนี่ย อันนี้ก็ลงไว้ หลายเดือนละ ประมาณสี่ห้าเดือนแล้วนะครับ แต่ดินตรงนี้มันมันไม่ค่อยดีนะ ดินมัน ต้นไม้ไม่ค่อยโตปลูกต้นไม้ไม่ค่อยโตตรงเนี้ย พามา ชมกอไผ่นะวันนี้ อันนี้ก็ ไว้ เดี๋ยวข้างในก็จะเอาออกหมดครับจะทดจะทดลองไว้สัก สองลำสามลำนะครับผมผมยังไม่เคยนะเพราะปกติผมปลูก ผมก็ปล่อยเลยปล่อยตามธรรมชาติ นะครับตัดยอดไว้ จะลองหลายๆอย่างนะครับ ทั้งปล่อย ไม่ปล่อยอ่ะจะตัดไว้สัก สองเมตรสองเมตรกว่าอย่างเงี้ยนะ เอาให้มันเป็นทรงพุ่มเตี้ยๆ แต่ก็คงไม่เตี้ยหรอกครับเพราะว่า แขนงมันก็ขึ้นไปแทนลำต้นมันอีกอะ กำลังโตเนาะ ต้นไม้ได้ฝนไปก็สดชื่น ชะอม แปลงนี้ไม่ไม่งามนะไม่ไม่ค่อยงาม ดินมันไม่ดี ก็เดี๋ยวเราตัดหญ้าคุมไป มี ขี้ควายก็เอามาใส่เนาะ ยังปลูกไม่เต็มแถวเลยครับเนี่ย ยังเหลืออยู่ อีก ประมาณสักร้อยกว่าต้นก็น่าจะเต็มละ ไม่น่าถึงนะ พาชมบรรยากาศ ยามเย็น หนอนเจาะครับ แต่งให้ธรรมชาติแต่งกิ่งให้เราเลย ฝรั่ง ชุดนี้ก็ หมด ฝนนะครับอีกสองเดือนประมาณสองเดือนก็ได้ห่อ ช่วงนี้มันจะอย่างนี้นะครับเพื่อนๆมันจะ ตัดทีหนึ่งมันจะมี ดอกบ้างไม่มีบ้างนะ เพราะว่ามันหน้าฝนเนาะ มันมันสร้างต้นนะ แต่ว่าก็มีพอให้เราห่อ ตลอดนะครับ แล้วแต่คนชอบเนาะตรงพุ่มก็ แต่งเอา นี่ครับพอแตกมาก็จะสี่ห้าคู่ใบอย่างเงี้ยลูกใหญ่ ปุ๋ยก็ปุ๋ยอินทรีย์นะครับเนี่ย ใส่เดือนละครั้งครับเดือนละขีด ปีหนึ่งก็โลหนึ่งพอดีนะ ปีหนึ่งลงทุนใส่ปุ๋ย สิบสองบาท ซื้อมาโลโลละสิบสิบสองบาท ปุ๋ยอินทรีย์นะ แต่ว่าใส่เดือนละขีด พยายาม ตัดหญ้าแล้วมาคุมนะครับอันนี้มันไก่นะไก่ลงสวนคุมไม่ทันคุมไม่ไหว เดี๋ยวปล่อยไปก่อนครับหน้านี้มันแดดไม่ค่อยแรง เราต้องหาวิธีแหละ พาเพื่อนๆมาชมสวนเนาะ ถึงสวน ฝรั่งละ เพิ่งตัดผลผลิตนะถุงซะสวนเลยลูกเน่าๆเลย ยังไม่ได้เก็บขยะ ต้นนี้ก็ทรงสวยดีนะครับเนี่ย เป็นพุ่มนะ ดอกชุดนี้ไม่น่าได้ครับมันดำยอดมันดำเนาะ เนี่ยครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรา รอให้กิ่งมันเป็นสีน้ำตาลแล้วก็ตัดอีกรอบ สมมติว่าเราคิดว่าไว้สักห้าสิบลูกเนาะเนี่ยตัด ตัดไป กิ่งละสองกิ่งละสองลูกเนี่ย เกินนะครับเนี่ย ตัดจริงๆอ่ะถ้าตัดจริงๆอ่ะ ไว้แบบทรงพุ่มเนาะ ส่วนทรงโน้มก็จะไว้ให้กิ่งใหญ่ๆก่อนแต่ชุดนี้ผมปลูกชิดครับก็เลย ก็เลยไว้เป็นทรงพุ่มแล้วก็แต่งเอา เพื่อนๆจะเวียนหัวไหมเนี่ยผมเดินจังเลย พามาดูนี่ครับหงปอซือ อันนี้ถ้าไม่โน้มนี่ไม่ไม่ไม่ค่อย จะตั้งอย่างเดียวนะครับเนี่ยฝรั่งมันเป็นพันธุ์หนักเนาะเป็นพุ่มใหญ่ แล้วก็มีต้นที่ตายเนาะตรงนู้นกำลัง เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู ต้นที่ คิดว่า น่าจะเสียชีวิตนะ น่าจะไปเฝ้าเฮกเซียน เฝ้าเง็กเซียน เนี่ยครับ เพื่อนๆ แต่ง ตัดไว้อันนี้อันนี้ทิ้งมาหน้าฝนทิ้งไว้ให้เขาหายใจหน่อย ก็เดี๋ยวพอถ้าแตก แล้วแล้วก็ตัดตรงนี้ อีก แต่ให้ตรงนี้มันแตกก่อน เลี้ยงใหม่ รากน่าจะมีปัญหาครับขุดมาเป็นรากปมนะ เนี่ยพวกเนี้ยถอนมาก็เป็นเลยเนี่ย เพื่อนๆปัญหาฝรั่งเลยอะครับ เดี๋ยว ว่าจะหากิ่งนะ ไอ้อะไรนะเคยูกาดเหรอ เดี๋ยวลองหาซื้อกิ่งตอนแล้วก็มาปลูกเอาเม็ดมาเพาะทำตอนะครับ เนี่ย ใบมันมันเป็นแทบทุกต้นเลยครับมันไม่ฟื้น ก็ เดี๋ยวรอเปลี่ยนเป็น ถ้าถ้ามันไม่ฟื้นจริงๆก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นฝรั่งแตงโม ต้นนี้ก็เป็นเหมือนกันครับต้นนี้ตัดรอบรอบที่สองละ อันนี้เฟิร์นหงมี่ ไม่ค่อยดีครับรากไม่ค่อยดี อันนี้ก็ถือว่าฟื้นนะครับผมคุมโคนไว้นี่ไก่มาเคี่ยว เนี่ยที่จริงต้นต้นเนี้ยมันแย่มากเลยตัดอย่างนี้ก็ เป็นกิ่งกระโดงขึ้นมาอย่างนี้ก็ถือว่า โอเคแหละเนาะ เดี๋ยวรอดูสักพักหนึ่ง พุทรายังไม่ติดลูกกับเขาเลย พุทราจัมโบ้ อันนี้เฟิร์นหงมี่ นี่ครับเพื่อนๆพุทราออกดอกเต็มเลยแต่ว่ายังไม่ได้ติดลูกนะฝนมันตกเยอะ คิดว่าถ้าติดนี่น่าจะน่าจะแบบกิ่งหักเลย พาเพื่อนๆชมสวนเนาะ ดกมากเลยครับเฟิร์นหงมี่นะ งามมากเลยเพื่อนๆดูดิใบแบบโหเขียวดำเลย งามจริงๆดกมากแต่เนื้อเขาเนื้อสัมผัสเขาจะแข็งนะครับแข็งหน่อย ต้องกินแบบใกล้ๆสุก อันนี้กิมจูเนาะ อันนี้อันนี้โน้ม ทำแบบสไตล์โน้มให้มันต่ำๆนะครับ นี่เพื่อนๆโน้มไว้ แทงกิ่งขึ้นมาก็เป็นดอกเนาะเดี๋ยวจะห่อ อาจจะเอาไม้ปักตรงกลางเนาะไว้ไว้พยุง เอาเชือกผูก ทำหลายๆอย่างครับ ทดลองไปเรื่อย ได้ผลดียังไงก็เดี๋ยวมาบอกเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวมาเล่าให้กันฟัง ดกมากเลยครับเฟื่อนหงมี่นะ แยกไม่ออกนะครับ ไอ หงจ้วน ใช่ไหมอีกพันหนึ่งหงจ้วน โหเพื่อนๆดูใบดำปึ๊ดเลย วิดีโอนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ